BOOKERPOD ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่อง อาสังกชาดก เด็กหญิงในกลีบบัว ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในสกุลพราหมณ์ที่บ้านกาสิกะ เติบใหญ่แล้วได้รับการศึกษาที่เมืองตักกศิลา บวชเป็นฤาษี มีหัวมันและผลไม้ในป่าเป็นอาหาร สำเร็จอภิญญาและสมาบัติอยู่ในป่าหิมพานต์ ได้มีเทวดาตนหนึ่งตายจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นเด็กหญิงอยู่ในกลีบบัวในสระ เมื่อดอกบัวเหลืองเหี่ยวร่วงโรยลงไป ดอกบัวดอกนั้นยังกลีบพองท้องป่องอยู่ ไม่เหี่ยวไม่โรย พระฤาษีอาบน้ำอยู่ มองดูดอกบัวนั้นด้วยความสงสัย จึงผลัดผ้าแล้วไปเปิดดู ปรากฏว่าในดอกบัวมีเด็กหญิงอยู่ในนั้น จึงนำมาเลี้ยงดูไว้ดังลูกสาว ต่อมานางอายุได้16 ขวบ มีรูปร่างสวยงามเลอโฉม เกินผิวพรรณมนุษย์ แต่ไม่ถึงผิวพรรณเทวดา วันหนึ่งพระอินทร์เสด็จลงมาหาพระฤาษี ทรงเห็นนางผู้เลอโฉม ก็ทรงไต่ถามพระฤาษีจนรู้เรื่องราว พระฤาษีแนะนำให้เนรมิตปราสาทแก้วผลึกเป็นที่อยู่ และการจัดแจงที่นอนทิพย์ เครื่องประดับประดาวัตถาภรณ์และโภชนะอันเป็นทิพย์ให้ ท้าวสักกะก็ทรงเนรมิตให้ทุกประการ ปราสาทนั้นเวลานางขึ้นก็ลดต่ำลงมาสถิตอยู่ที่พื้นดิน แต่เวลานางลงแล้วก็เลื่อนไปลอยอยู่บนอากาศ นางทำวัดปฏิบัติพระโพธิสัตว์อยู่ในปราสาท พรานป่าคนหนึ่งเห็นนางเข้าจึงเรียนถามว่า หญิงคนนี้เป็นอะไรของพระคุณเจ้า ได้ทราบว่าเป็นธิดา จึงไปยังเมืองพาราณสี ทูลในหลวงว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นธิดาของดาบสรูปหนึ่ง มีรูปร่างสวยงามมาก อยู่ในป่าหิมพานต์ พระองค์ทรงสดับคำแล้วทรงสนพระทัย จึงรับสั่งให้พรานป่าเป็นผู้นำทางไปที่นั้น ด้วยกองกำลังทหารสี่เหล่า ทรงตั้งค่ายไว้แล้ว ทรงพาพรานป่าไป มีหมู่อำมาตย์ห้อมล้อม เสด็จเข้าไปยังอาสม ทรงไหว้พระฤาษีแล้วประทับนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ตรัสว่า พระคุณเจ้า ขึ้นชื่อว่าหญิงเป็นมลทินของพรหมจรรย์ โยมจะเลี้ยงดูธิดาของพระคุณเจ้าเอง พระฤาษีได้ตั้งชื่อให้กุมาริกานั้นว่า อาสังกากุมารี เพราะว่าท่านแคลงใจว่าอะไรหนออยู่ในดอกบัวนั้น แล้วจึงลงน้ำไปเอาขึ้นมา ท่านไม่ทูลพระราชานั้นตรงๆว่า มหาบพิตรจงรับเอานางนี้ไป แต่ทูลว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร พระองค์เมื่อทรงทราบชื่อของกุมาริกาคนนี้แล้ว จงทรงรับเอาไปเถิด พระองค์ทรงสดับคำนั้นแล้วจึงตรัสว่า เมื่อพระคุณเจ้าบอกโยมก็จักรู้ พระฤาษีทูลว่า อาตมภาพจะไม่ทูลบอกมหาบพิตร ขอให้มหาบพิตรทรงทราบนามด้วยกำลังพระปัญญาของมหาบพิตรเอง แล้วทรงรับเอาไปเถิด พระราชาทรงรับคำท่านแล้ว จำเดิมแต่นั้นมา จึงทรงใคร่ครวญดูชื่อของนางพร้อมด้วยอำมาตย์ทั้งหลายว่า หญิงนี้ชื่ออะไรหนอ พระองค์ทรงกำหนดชื่อไว้หลายชื่อที่รู้กันยาก แล้วตรัสบอกพระฤาษีว่าชื่อนั้นบ้าง ชื่อนี้บ้าง พระฤาษีก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ พระราชาทรงใคร่ครวญดูชื่ออยู่นั่นแหละ กาลเวลาได้ล่วงไป1 ปีแล้ว ครั้งนั้นสัตว์ร้ายทั้งหลาย มีสิงโตเป็นต้น ตะครุบช้างม้าและมนุษย์ทั้งหลายกิน อันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานก็มี อันตรายจากเหลือบก็มี คนทั้งหลายลำบากเพราะตายกันไปมาก จึงพระราชาทรงกริ้วแล้วคิดว่า เราจะมีความต้องการทำไมด้วยหญิงนี้ ตรัสบอกพระฤาษีแล้วก็เสด็จไป วันนั้นอาสังกากุมาริกาเปิดหน้าต่างแก้วผลึก แล้วได้ยินแสดงตัวให้เห็น พระราชาทอดพระเนตรเห็นนางแล้วตรัสว่า เราไม่อาจจะรู้ชื่อของเธอได้ เธอจงอยู่ที่ป่าหิมพานต์ไปเถิดนะ ผ่านไป1 ปี พระราชาก็ยังไม่ทราบชื่อของนาง ประกอบกับได้มีสัตว์ร้ายอาละวาดหนัก พระราชาจึงไม่ทรงอยากจะอดทนต่อไป ตรัสบอกพระฤาษีว่าจะกลับวังแล้ว แต่อาสังกากุมาริกาเปิดหน้าต่างแสดงตัวให้เห็น พระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ตรัสว่า เราไม่อาจจะรู้ชื่อของเธอได้ ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว เธอจงอยู่ในป่าหิมพานต์ไปเถอะ อาสังกากุมาริกาทูลบอกเป็นในๆว่า เถาวัลย์ชื่ออาสาวดี เกิดในสวนจิตรลดาวัน พันปีมันจึงจะออกผลผลหนึ่ง เมื่อมีผลระยะไกลถึงเพียงนั้น ทวยเทพยังพากันไปเยือนมันอยู่บ่อยๆ ข้าแต่พระราชา ขอพระองค์จงทรงจำนงหวังไว้เถิด เพราะความหวังที่มีผลเป็นเหตุให้เกิดความสุข นกนั้นหวังอยู่นั่นเอง ความหวังของมันมีอยู่ไกลถึงเพียงนั้นก็ยังสำเร็จได้ ข้าแต่พระราชา ขอพระองค์จงทรงจำนงหวังไว้เถิด เพราะความหวังที่มีผลเป็นเหตุให้เกิดความสุข พระราชาทรงสดับถ้อยคำของนางแล้ว ก็รับสั่งประชุมอำมาตย์ตั้งชื่อไว้10 ชื่อ แต่ก็ยังไม่ใช่ชื่อของนางอีก จึงทรงหมดความอดทนตรัสว่าจะเสด็จกลับแล้วล่ะ นางจึงทูลว่าไฉนพระองค์ไม่รู้จักชื่อ ธรรมดาว่าความหวังที่จะไม่ให้สำเร็จสมประสงค์นั้นไม่มี พระราชาทรงสดับเช่นนั้นก็ประชุมอำมาตย์ตั้งชื่ออีก100 ชื่อ แต่ก็ยังไม่ถูกอีก ทรงเห็นว่าหมดหวังแล้วจึงนมัสการลาท่านฤาษีแล้วตรัสว่า เธอให้ฉันอิ่มเอิบด้วยวาจา แต่หาให้อิ่มเอิบด้วยสิ่งที่ควรทำไม่ เหมือนดอกงอนไก่ที่มีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่น ผู้ใดไม่ให้ปันไม่เสียสละโภคะ พูดแต่คำอ่อนหวานที่ไร้ผลในมิตรทั้งหลาย ความสัมพันธ์กับมิตรนั้นของผู้นั้นจะจืดจางไป เพราะว่าคนควรพูดแต่สิ่งที่จะต้องทำ ไม่ควรพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องทำ บัณฑิตทั้งหลายรู้จักคนไม่ทำ ดีแต่พูด ก็แหละกำลังพลของเราร่อยหลอแล้ว และเสบียงก็ไม่มี เราสงสัยในความสิ้นชีวิตของตน เชิญเถิด เราจะไปเดี๋ยวนี้แหละ อาสังกากุมาริกาได้ฟังพระราชดำรัสแล้วก็ทูลว่า ขอเดชะ ขอพระองค์ทรงทราบชื่อของหม่อมฉันเถิด ชื่อของหม่อมฉันพระองค์ตรัสอยู่แล้วนั่นแหละ ขอพระองค์จงบอกชื่อนี้แก่บิดาของหม่อมฉัน แล้วรับเอาหม่อมฉันไปเถิด แล้วได้ทูลว่า พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สิ่งใดมีอยู่ในชื่อ สิ่งนั้นแหละเป็นชื่อของหม่อมฉัน ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงทรงรอก่อน หม่อมฉันจะขอบอกลาบิดา พระราชาครั้นทรงสดับคำนั้นแล้ว จึงได้เสด็จไปยังสำนักของท่านดาบส ทรงไหว้แล้วตรัสว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ธิดาของพระคุณเจ้าชื่อว่าอาสังกา พระฤาษีครั้นได้ฟังคำนั้นแล้วจึงทูลว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร เริ่มแต่เวลาที่มหาบพิตรทรงรู้จักชื่อแล้ว ขอมหาบพิตรจงรับนางไปเถิด พระองค์ทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงไหว้พระฤาษีเสด็จมายังวิมานแก้วผลึก ตรัสว่า น้องนางเอ๋ย วันนี้บิดาได้ให้น้องแก่พี่แล้ว มาเถอะ เราจักไปกันเดี๋ยวนี้ นางได้ฟังดังนั้นแล้วจึงทูลว่า ข้าแต่มหาราชจงทรงรอก่อน หม่อมฉันขอบอกบิดาก่อน แล้วลงจากปราสาท ไหว้พระฤาษีร่ำไห้ขอขมาโทษ แล้วได้ไปยังราชสำนัก พระราชาทรงพานางเสด็จไปนครพาราณสี ประทับอยู่ครองกันด้วยความรัก ทรงจำเริญด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดา พระฤาษีไม่เสื่อมจากฌาน คือมรณภาพแล้วเกิดในพรหมโลก ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บุรุษพึงพยายามไปกว่าจะสำเร็จประโยชน์ จากหนังสือ พระเจ้า500ชาติ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ